โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว วันนี้เราจะเข้าครัวทำเมนูอาหารไทย รสชาติจัดจ้าน กับเมนูปลากระพงกรอบผัดฉ่า กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยแซ่บถูกปากแน่นอน มาเริ่มหมักเนื้อปลากระพงหั่นชิ้นกันค่ะ โรยพริกไทยป่นลงไป ตามด้วยแป้งประกอบอาหารตราโกกิ เคล้าให้ทั่วทั้งชิ้น เสร็จแล้วนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน นำน้ำมันพืชตั้งไฟพอร้อน ใส่พริกชี้ฟ้าเหลืองสับหยาบ พริกขี้หนูแดงสับหยาบ และกระเทียมจีนสับหยาบ ผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม และน้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่เนื้อปลากระพงทอดกรอบลงไป ตามด้วยกระชายซอยเส้น พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ และใบโหระพา ผัดให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูปลากระพงกรอบผัดฉ่า จัดเสิร์ฟโรยด้วยใบโหระพาทอดกรอบ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ